สวัสดีครับ มาพบกับทินภัทรฟาร์มช่วงเย็นๆครับผม ก่อน 11 สาวสวยขึ้นเครื่องครับ จัดส่ง 11 ตัว 11 สาวสวย 11 แม่บล็อก 11 แม่พันธุ์ ใครที่สั่งจองเข้ามานะครับ รอคิวอีกสักแป๊บนะครับ จัดให้ตามคิวครับผม ชุดนี้เตรียมส่งครับ ขอบพระคุณออเดอร์ที่สั่งจองกันเข้ามานะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ไว้วางใจทินภัทรฟาร์ม สนใจติดต่อครับ 0987921578 ครับ กินเก่งๆ เลี้ยงง่ายๆ เชื่องมากๆ ทุกตัวครับผม ใครสนใจสอบถามโทร 0987921578 add ไลน์เบอร์นี้นะครับ 0987921578 สนใจโทรสั่งจองก่อนได้นะครับวัวชุดสวยๆ ราคาเบาๆ มีอีกเยอะครับผม ฝากติดตามทินภัทรฟาร์มราษีไศลด้วยนะครับ สวัสดีครับ